โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันริมทุ่งนานะครับเดี๋ยวจะมาช่วยคุณต่อยถ่ายคลิปนะครับคุณต่อยมีไอเดียอุปกรณ์นักประดิษฐ์พิชิตโลกอีกครั้งนะครับ <laughs> วันนี้มากับอะไรคุณต่อยแพมรณะอะไรนะ แพ adventure นี่เป็นแพที่ทำจาก เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
ถังน้ำ
คุณลุงกำลังจะลอง test เดี๋ยวผมจะช่วยถ่ายคลิปด้วยอันนี้เป็นแพ อะไรนะถังน้ำ
ถังน้ำ
โอ้นี่คือมาลองครั้งแรกเลยนะครับ วันนั้นก็ไปถ่ายคลิปคุณต่อยที่บ้านแล้วนะ
เพราะว่าเป็นถังพลาสติกถังพลาสติกมันโอเคแต่ว่าอันนี้ยังไม่เคยลอง
ถังพลาสติกแล้วนี่มันถังอะไรถังพลาสติกป่ะ
ถังเป็นถังพลาสติกเหนียวอ่ะ อันนี้มันเป็นถังน้ำ
อ๋อ อ๋อ
ถังที่เขาใส่พวกยา ฉีดยา
อ๋อที่เป็นถังแบบเป็นกระป๋องสี่เหลี่ยมๆอะนะ
ใช่เป็นถังสี่เหลี่ยม
อันนั้นคือได้อยู่แล้ว
อันนั้นมันจะ มีความจุของอากาศมากกว่า
อ๋อแต่อันนี้เป็นถังขวดน้ำ
ตัว ใช่
นะครับก็อันนี้พา
อันนี้มันเป็นถังที่ได้มาฟรีไงก็เลย
ฮะ
เราก็มา DIY ดูว่ามันใช้งานได้ไหม
โอเคครับอันนี้ก็กำลังซ่อมบำรุงใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้
มันมีถังที่รั่วน้ำอยู่
อ๋อเมื่อกี้คือเอาลองลงน้ำบ้างแล้ว
ลองแล้วรอบหนึ่งนี้มันรั่ว
อ๋อโอเค
ก็ เอามาปรับดูเหลือแค่6ถังแต่แรกมัน9ถัง แต่ถังตรงกลางมันไม่มีฝาไง
อ๋อสามอันตรง
มันไม่มีฝา
ปกติต้องมีเก้าใช่ไหม
มันลงไปแล้วมันน้ำ
สาม น้ำเข้า
มันจะรับน้ำหนักได้ครึ่งถังก็เลย
เอาออกดีกว่า
เกิดอาการ รั่ว
อ๋อก็เลยเอาออกนะครับ
น้ำซึม ก็เลยเอาออก
อ่ะเดี๋ยวคอยดูว่าคุณต่อยจะอันนี้เป็นคลิปสั้นๆอันนี้มาแจมนะครับก็เดี๋ยวจะลองลงในบ่อน้ำตรงนี้นะครับก็อยู่แถวๆทุ่งนา ตรงนี้แหละก็มีชาวนาอะไรตรงนี้สวยงามจุดที่เรา camping กันตอนเช้าๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูผลงานของคุณต่อยนักประดิษฐ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าของรถ camper van คันนู้นนะครับที่เรา นะไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆนะตอนนี้ camper van ได้ออกมาวิ่งบ้างแล้วปกตินี่จอดยางแบนอยู่บ้าน <laughs> ตั้งแต่มาอยู่วงการ Honda Wave นะครับ
พักยาวเลย
นะตั้งแต่ขี่เวฟด้วยกันก็เลย ไม่ค่อยได้ขับแต่ตอนนี้ก็คือออกมา ไอเดียมาอีกแล้วนะครับ
เอามาใช้ได้
นี่เป็น
กิจกรรมแก้เซ็ง
นะ
ช่วงนี้โควิดด้วย
ครับก็เลยเอามาทำเป็นแพเดี๋ยวลองดูว่าลุ้นกันว่าของคุณต่อยลงน้ำจะรอดหรือเปล่านะครับโอเคช่วงนี้กำลังซ่อมอีกแล้วครับผม โหยังกับรายการ อะไรนะพวกสกรรมนะเกมสกรรมเรนเจอร์ <laughs>
ครับก็มาทดสอบอีกรอบหนึ่ง รอบเมื่อกี้ทดสอบไปแล้วมัน3ถังกลางเนี่ยมันไม่มีฝานะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันเข้าเวลาที่เราลงน้ำเนี่ย แรงกดเนี่ยมันทำให้ น้ำปิ่มฝาแล้วมันก็เข้าไปมันก็ไม่มีประโยชน์ก็เลยเอาลองทดสอบเอาแค่6ใบ นะ6ใบ น่าจะลอยไปปิ่มน้ำ
เดี๋ยวลองอันนี้
เดี๋ยวลอง
เป็นแพจากขวดน้ำเวอร์ชั่นทดลองจริงแล้ว
ครับ แค่ถังน้ำเป็นถังน้ำดื่มนะถังน้ำดื่ม
ถังน้ำ นะฮะ
นะครับ
อันนี้คือวัน test นะครับวันเขาเรียกว่าอะไรวัน ลงสนาม
โอเควันนี้
มาดูเอาอันดับแรกเรามาดูกันว่าลุ้นว่ามันจะลอยไหมฮะ
จริง
แต่มันลอยอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะโอ้โหเอาเว้ย
ลอย แน่นอนแต่ว่ามัน
จะเป็นยังไง <laughs> อ๋อโอเค
ลอยได้
อันนี้ครับมาดูครับอันนี้พบกับช่องต่อย Story Channel นะครับมากับสไตล์คนที่ชอบสไตล์ adventure และนักประดิษฐ์
ครับ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งนะครับ
นี่ ครับ
เอาไว้สำหรับเวลาเราไปแคมป์ไปอะไรเราก็ หาวิธีนะครับหาวิธีที่จะ ทำกิจกรรมทางน้ำอันนี้มันก็ ถังน้ำมีอยู่แล้วฟรีนะครับไม้ก็มีอยู่แล้วนะครับแค่ใช้แค่เชือก นะครับเหมือนชื่อคลิปนะครับ ทำง่ายๆนะครับแค่ ไม้ถังเชือกนะครับแค่3อย่างเดี๋ยวเรามาลองดู
อ่ะดูที่ว่าครูต่อยหนักเท่าไหร่ครับเนี่ยอุ้ย
หนัก 72ครับ
ไปแล้วเฮ้ยโอ้โห
นะครับ คือมันลอยได้
เฮ้ยได้อยู่ โอ้โหแต่ว่าพอดีเลยนะครับ
แน่นอน แต่มันลอยปิ่มนะครับลอยปิ่มน้ำ นะครับเราก็
โอ้โห
พาย ได้ จริงมันผิดทาง
อ๋อ
ต้องพายทางหัวนี้ต้องเอาหัว
ไหนหัวคุณของคุณด้านไหนฮะ
แค่6ใบแค่นี้แล้วเล่นคนเดียว นะครับไปคนเดียว ก็ไปได้ครับเอาไม้ถ้าไม่อยากเปียกนะครับก็เอาไม้แผ่นกระดานอัดวางข้างบน แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดอะไรก็ได้นะครับวางมันก็ไม่เปียกแล้ว นะครับมันก็ไม่เปียก
เอ้นี่เส้นแดงนี่คืออะไรเส้นดำนี่คืออะไรฮะเสือก
เชือก
safety
เวลา เราจะกลับ
เอาไม่อยู่แล้ว
ครับอันนี้เราจะ
เดี๋ยวคุณต่อยแล้วเอางี้เดี๋ยวลองเอ้ยได้แล้วเอางี้เดี๋ยวลองไหลไปฝั่งนู้นไหมฮะเดี๋ยวผมเดินตามไปเฮ้ยเชือกไปแล้วนะเชือกลงไปแล้วนะ เดี๋ยวเขาดูภารกิจนะครับเดี๋ยวคุณต่อยครับเดี๋ยวเราจะพาจากจุดนี้นะครับไปขึ้นฝั่งตรงยามาฮ่าเฟสสีแดงตรงนู้น
ผม ตรงนู้นนะครับ ดูดิว่าเราจะไปได้ไหม
ดู โอเคเริ่มไป จะรอดไหมครับเอาเชือกพันแล้วครับผม โอ้โหเริ่มพึงเชือกพันแล้วครับ ไปนี่คือแพประดิษฐ์นะฮะแพสายประดิษฐ์นะฮะ โอ้โหไปแล้วครับใช้แล้วคือใช้ ท่อ PVC พันด้วยเอาเชือกพันนี่แล้ว
นี่ขนาดใช้ท่อ PVC นะ
โอ้โหไปแล้วครับโอ้โหบรรยากาศแบบธรรมชาติเลยนะครับ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยจะคว่ำเว้ย โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคครับเดี๋ยวเรา
จมมันไม่จมแน่นอนแต่ว่ามันไอ้นี่นะครับ มันก็ จะปิ่มน้ำแบบนี้
มันจะปิ่มน้ำ
แต่เราเอาไอ้นั่นน่ะเอาอะไรนะเอา แผ่นไม้แผ่นอะไรวางก็ไม่เปียกแล้วนะครับ
อ๋อ นี่ครับมาถึงฝั่งนี้ครับเฮ้ยก็ได้อยู่นะ โอ้โห
ก็นี่เชือกมันดึงใต้น้ำไว้มันก็เลยช้าธรรมดามันจะเร็วนะครับ
โอ้โหเอามีเชือกไว้ดึงกลับ
ธรรมดาจะเร็วมากกว่านี้
นี่เรามาถึงตรงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับฝั่ง Honda Face นี่ โอ้โห ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะครับ
นี่ขนาดว่าใช้ท่อ
โอ้โห
PVC นะไม่ได้ใช้พายนะครับถ้าใช้พายมันก็จะเร็วกว่านี้
โอ้โหนี่ครับดูครับสมมุตินี่เราเหมือนว่าเราพายข้ามแบบข้ามแม่น้ำกันมานี่ก็ถือว่าก็ผ่านเกณฑ์นะ แต่ต้องดูว่าถ้าเจอน้ำลมแรงๆจะเป็นไง
ก็ เท่ากับ เอาตัวรอดได้
เดี๋ยวต้องเอาไปสู้ถ้าเกิดว่าน้ำมันเป็นเหมือนอะไรนะน้ำแบบแรงๆโอ้นี่มันเชือกมันยังดึงอยู่เลยนะคุณต่อย
ครับ เชือกมันดึงไว้ไงมันก็เลยไม่ค่อยมา
แล้วการทดลองของเราดูซิอ่ะขึ้นฝั่งหน่อยขึ้นฝั่งหน่อย เอาละครับเอาละครับช็อตนี้แหละจังหวะเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยจังหวะนี้แหละครับท่านผู้ชม
ถ้าเราเหยียบได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ว จะไททานิกแล้วครับคุณ
ถ้ามันปิ่มข้างหนึ่ง
มาลองดูก่อนลองดูก่อนนะ
นี
โอ้อ่ะเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนอ่ะเอาให้มันดีเอาให้มันดี
่ แล้วคุณจะไม่ช่วยผม
เอาไม่ช่วยดิ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นการเนี่ย challenge
ไม่ต้องช่วยครับไม่ต้องช่วยครับ ไม่ต้องช่วยครับเพราะว่า
ทำไมฮะ
เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ล็อกไว้ครับ
อ๋อคือจะใช้เป็นไอ้ พายแทงไว้
ใช่
แต่ผมเห็นแล้วคุณรู้สึกว่าคุณดูเหนื่อยนะฮะตอนนี้
ไม่เหนื่อยครับ ชิลมากครับ
นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ยาวๆไปเลยนะครับดูครับ โอ้โหเป็นไง
การนะครับวิธีการ
เดี๋ยววัน test ให้ไปไหนวะนะ หรือว่าควบคุมไม่ได้ฮะ <laughs> เดี๋ยววันจริงเนี่ยเราจะพาทุกคนไปลงไซโยกเลยไหมฮะ
เอาขนาดนั้นเลย
<laughs> ไซโยกนั้นผมว่าน่าจะถึงแก่ชีวิต <laughs> เอามาเดินขึ้นมา
ผมได้รูปูเนี่ยเห็นรูปู
ลองดูดิลองดูดิโอ้โหดูครับ มาจะรอดไหมจะลองขึ้นฝั่งรอดไหม
ผมต้องลงน้ำอยู่แล้ว
โอเค โหเราจะจบภารกิจนี้ไหมเนี่ย
นี่ เป็นอย่างนี้ครับ
แล้วก็ใช้ไม้พายปักเป็นเขาเรียกว่าสมอ
ขับมาก่อนจะได้ขึ้นมา
เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยการ ขึ้นฝั่งแค่นี้เอง
นะครับ ง่ายมากครับ
โอ้ย
ขึ้นฝั่งง่ายมาก
<laughs> ยังไม่ได้ขึ้น
ตลิ่งโคตรตื้นเลย
เอาช่วยกันช่วยกันครับผมเอาใจช่วยครับเอา
โอเคครับโอ้โห
หนึ่งสอง โอ้โห โอเค
สำเร็จนะครับ
โอ้โหสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห ก็
เอาตรงเอาตรง
ไม่ <laughs> ตรงๆก็คือสนุกดี
ครับ
ผมว่านะผมว่าเท่าที่สรุปแล้วนะครับสำหรับเท่า ทำงานทดลอง2รอบ
ครับ
รอบแรกถัง9ใบถัง9ใบทีนี้
อ๋อมันเป็นอันนี้เหลือ 6
มันจะมีบางใบนี่เห็นไหมครับ บางใบเนี่ยน้ำมันรั่วเห็นไหมครับน้ำมันรั่วเข้าไปน้ำมันเข้านะ
น้ำมันเข้า แต่มันก็รักษาระดับได้นะ
มันจะเข้าทางฝาหรือว่าเข้าทางตัวเดี๋ยวต้องไปทดสอบ
ก็ถ้าใครจะเอาถ้ามีขวด แบบป้ายแดงก็โอเค
ใช่แต่มันแพงไงครับ
แพงฮะก็จะกลายเป็นเรือยางซะดีกว่า
ครับ ก็อันนี้เป็นการ
DIY
อะไรอะ DIY แล้วก็เอาของที่มีอยู่แล้วมาทำ นะครับก็ไม่สิ้นเปลืองอะไรไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไร
อ่าโอเค
ก็สนุกดี6ใบ รับน้ำหนักได้แต่ปิ่มๆ
อืม
ประมาณ70กิโล
โอเคทับสันถ้าผมลงใบนี้ก็ฮานเหมือนกันนะครับ
แต่ถ้าไม่ให้เปียกก็อย่างที่บอก ถ้าลงไปนี่น่าจะ <laughs> ไม้อยู่ใต้น้ำยังลอยได้นะครับแต่
แต่ลอยได้แต่ตัวก็คือลงไปเหมือนกัน
ใช่ คือเปียกแน่นอน
โอเค
แต่ว่าถ้าเป็น9ใบผมว่าก็โอเคนะ9ใบก็กำลัง
ถ้ากลับอาจจะพอดี
สบายๆ9 ใบมันจะลอยปริ่มน้ำนิดนึง
ก็เดี๋ยว ผมว่างั้นถ้าคุณต่อยไปโมไปครบ9ใบเดี๋ยวมาลองดูแบบลองดูผลทดสอบนะครับ
ครับ ครับ
โอเควันนี้ก็
ทีนี้
ฮะเอายัง
เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติม
เอาว่าไป
ในส่วนนี้ถ้าเวอร์ชัน2เนี่ยผมก็กะว่าเรารู้แล้วว่า9ใบมันโอเค
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไม้
ครับ
อันนี้มันเป็นไม้สดมันก็เลยหนัก น้ำหนักมันเยอะ
อ๋อ มีไม้แห้ง
ตัวถังเนี่ยเบาอยู่แล้วเราสบายอยู่แล้ว9ใบนะครับ
ครับ
แต่ว่าเปลี่ยนไม้อาจจะเปลี่ยนไม้เป็นไม้ที่มันเบากว่านี้
อ๋อ
แต่แข็งแรง นะครับแล้วก็ใช้ถัง9ใบ คราวหน้าเรามาเจอกันนะครับใน EP หน้านะครับเป็นเวอร์ชัน2นะครับเวอร์ชัน2 อัปเกรดนะครับ
เป็นเวอร์ชันอัปเกรด อ๋อ โอเคก็ขอขอบคุณ
เดี๋ยวเราก็จะ
อ่ะเอาไง
กลับ
พายกลับอีกเหรอ
ครับ
อ่ะลองดู
เดี๋ยวทีนี้เราทดสอบอย่างนี้เวลาเรากลับเราไม่เหนื่อยแล้วเพราะว่าเรามีเชือกนะครับ
โอ้โห คือนี่กำลังจะจบคลิปสวยๆอยู่แล้วผมว่ามันจะฮาตรงจนสุดท้ายด้านไหนกูว่า
โอเคอันนี้ถ่ายเผื่อไว้ก็ได้
ถ่ายเผื่อนะครับถ่ายเผื่อนะครับ
ถ่ายเอาไว้นะ
เผื่ออะไรเผื่อไม่ตก
ถ่ายเผื่อนี่
กำลังตอนแรกอะไรจะจบคลิปดีๆแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้แล้วกันฮะผมว่าจะฮาตรงนี้แหละ
โอเคได้
โอเคครับก็เดี๋ยวคุณต่อยก็จะทำการภารกิจพายกลับไปที่เดิมนะอันนี้เรามีเชือก safety ด้วยเห็นไหมในน้ำจะมีเชือก safety ด้วย
เราก็ ใช้วิธีการนะครับก็
ดึงเชือกเหรอ
ฝากนะครับฝากไว้สำหรับเรื่องความปลอดภัยนะครับอย่าลืม
ครับ ครับ
ครับเป็นสิ่งสำคัญเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับน้ำนะครับเกี่ยวกับน้ำน้ำลึกน้ำตื้นนะครับมี
อ๋อ
เสื้อชูชีพ นะครับชูชีพ safety แล้วก็มีเชือก safety แบบนี้ เกิดฉุกเฉินเราจะได้
โอ้นี่ก็สะดวกนะครับเนี่ย
ครับ
ไหลยาวกลับได้เลยเนี่ย โอ้โหโอเคครับเดี๋ยวมารอกันที่ท่าฝั่งขึ้นครับ
เอ๊ะทำไมขากลับเร็วจัง
เฮ้ยขากลับ อันนี้ก็มากับเชือกนะครับก็โอเคคลิปนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ครับผม
แล้วก็เราก็เอาไป modify ในตอนต่อๆไปให้มันดีขึ้นนะครับ
ครับผมสำหรับใครที่ มีไอเดียอยากจะทำก็ลองเอาไอเดียนี้ไปปรับประยุกต์เอานะครับ
ครับ
ปรับประยุกต์เอาอะไรก็ได้ที่ลอยน้ำอะไรก็ได้ที่ลอยน้ำนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นถังแบบนี้ถังแบบอื่นก็ได้หรือว่าวัสดุอย่างอื่นก็ได้นะครับเป็นโฟมเป็นอะไรที่มันลอยน้ำได้ก็สามารถจะทำแบบนี้ได้นะครับ
ครับผมโอเค รอดนะครับ finish ยอดเยี่ยมครับผมแพจากอะไรนะ
แพถังน้ำ
โอ้แพถังน้ำขอบคุณคุณต่อยมากครับผมแม่ประดิษฐ์ของมาให้ถ่ายคลิปทุกวันเลยนะครับยอดเยี่ยมเย้บ๊ายบาย
ครับผม
เอครับผม
ครับโอเคที่ไอ้นั่นน่ะ
ลูกบาสอะ
พระเอกมัน มี ชื่ออะไรจอนนี่เหรอ จอร์จ
วิลสัน
วิลสัน ความจำดีมาก
ไม่ก็